สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมากับ Zangzuzah อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็อยู่ในห้องที่ป๊าป๊าให้เราทำเป็นสตูดิโอแบบไม่เชิงสตูดิโอหรอกแต่ไว้ถ่ายนู่นนั่นนี่ได้นะ เพราะว่าห้องที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็คือเวลาถ่ายเสียงมันก็จะดังแล้วแบบบรรยากาศก็คืออยากจะให้แบบ ทำงานกับ ในห้องนอนมันแยกกันนะคะ ถ้าห้องมันเหลือนะก็ทำได้แหละ แบบจริงจังสุดโหมดจริงจังสุดนะคะ วันนี้เดี๋ยวซังจะมาโชว์การ remove ขนหน้าแข้งกันนะคะ วิธีที่ทุกคนใช้คือวิธีอะไรคะ บางคนก็จะใช้ อันนี้ขอนั่งยองๆนะ เพราะว่าห้องนี้ยังไม่มีเก้าอี้ วิธีที่ทุกคนใช้เนี่ยคือยังไงคะ บางคนก็จะโกนใช่ป่ะ บางคนก็แว็กซ์ใช่ไหมคะ บางคนเป็นเลเซอร์แล้วใช่ไหม แต่มีใครเคยใช้เครื่องถอนขนแบบยี่ห้อ Emjoi ป่ะ เครื่องนี้คือเราซื้อมาประมาณตั้งแต่มหาลัยก็10กว่าปีแล้วนะ10กว่าปีแล้วอะแล้วยังใช้ได้อยู่ทุกคน สิ่งที่ดีของ Emjoi ก็คือพอมันถอนขนใช่ปะมันก็ไม่เกิดขนคุดเหมือนกับตอนที่เราโกน แล้วก็ขนก็ขึ้นช้าเหมือนไปแว็กซ์เรารู้สึกว่า มันก็เจ็บเรื่อยๆแบบ ทำเองที่บ้านได้อะมันก็10ปีแล้วอะเครื่องนี้ก็ยังใช้ได้มันก็คุ้มอะเนาะเดี๋ยวเราจะมาโชว์ว่าเวลาเรา remove ขนหน้าแข้งเนี่ยเราทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลย โอเคก่อนที่เราจะมาเริ่มกำจัดขนกับเครื่อง Emjoi นี้นะคะ อย่างแรกที่สั่งแนะนำก็คือไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำขัดตัว ให้ผิวมันอ่อนนุ่มลงนะคะ แล้วก็รูขุมขนมันจะเปิด พอเรามาใช้เครื่องนี้ ก็จะดึงขนมันจะดึงขนออกมาง่ายกว่าเนาะ ตอนนี้สังก็อาบน้ำแล้ว นะคะ ผิวก็อ่อนนุ่มแล้ว ตอนนี้ก็ พร้อมสำหรับสายโหดแล้วค่ะ และนี่ก็คือน้องจอยของเรานะคะ น้องจอยของเรามี2ระดับค่ะ ระดับเบาแล้วก็ระดับแรงนะคะ ระดับเบาใช้กับพื้นผิวที่มันอ่อนๆนะคะ ส่วนที่ระดับแรงเนี่ยเราก็ใช้กับพื้นผิวที่หนังมันค่อนข้างหนานิดนึง อย่างเช่นขานะคะทุกคน ส่วนวิธีการใช้นะคะ เพื่อนๆก็เอาเครื่องเนี่ยตั้งฉากกับผิวหนังบริเวณที่เราต้องการจะกำจัดขนค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ แนะนำค่ะ มือหนึ่ง คอยดึงผิวเอาไว้ให้ตึงนะคะ เพราะว่าถ้าผิวย่นเมื่อไหร่เนี่ย มันอาจจะมีการแบบดึงเนื้อเรามากเกินไปก็ได้ค่ะ นี่คือ ขนนะไม่ใช่ฝุ่นเพราะเพิ่งทำความสะอาดห้องไป นี่คือขนที่ ร่วงออกมา ไม่ได้ร่วงไม่ได้เรียกร่วงใช่ไหมที่คือขนที่กำจัดออกมาแล้วนะ โฟกัสสิโอเคเดี๋ยวเขาให้ดูว่าสองขา ก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไง เนียนกริบ ในเวลานี่ลังเลโอเคหมดละ นี่ เนียน กับอันนี้ยังมีขนอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำข้างนี้กัน อีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วค่ะเห็นไหม เนียนกริบขั้นตอนสุดท้ายนะคะในการดูแลน้องเขานะคะอย่างแรกนะคุณต้องไปกำจัด ดึงไอ้ ไฟออกก่อนนะ เปิดออกมา เปิดออกมาเซ่กดปุ่มข้างๆแล้วก็ดึงออกมานะคะปุ่มนี้ แล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้ออกมาจะเห็นว่ามีขนซ่อนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ขนซ่อนอยู่มันมาติดอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะวิธีการก็จริงๆเขาจะมีแปรงให้แล้วก็เอาแปรงปัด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 น้องแล้วก็ เก็บ ในซองที่เขาให้มาแค่นั้นเอง สำหรับขาเรานะคะสังก็จะไปล้างขาด้วยสบู่เหลวนะคะแล้วก็อย่าพึ่งลงโลชั่นอันนี้คือส่วนตัวนะสังยังไม่ลงโลชั่นเพราะว่าคิดว่ารูขุมขนยังเปิดอยู่อะไม่อยากเอาอะไรไปแบบ ยัด รูขุมขนในขณะที่แบบมันเพิ่งโดนถอนขนมา บางคนอาจจะทำนะคะแต่ส่วนตัวสังจะไม่ทำเพราะว่าถ้าทำแล้วผิวสังจะเป็นเหมือนกับเป็นตุ่มขึ้นง่ายมากที่ขาโอเคเดี๋ยว กลับมาค่ะ โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะการกำจัดขนด้วยเครื่อง Emjoi นะคะคืออันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เลยทั้งนั้นเพราะว่าซื้อเองซื้อมา10 ปีได้แล้วอันนี้ไม่ได้ซื้อเองคุณแม่ไม่ก็น้าซื้อให้นะคะเพราะว่าสมัยเด็กๆอ่ะ ด้วยความที่ ไม่รู้เรื่องอยากโกนขน เริ่มจากขนตรงนี้ก่อน เสร็จไปขนขาเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังเป็น long story นะคะเอาเป็นว่าพอเกิดความผิดพลาดขนที่มันขึ้นกลับมามันกลายเป็นขนที่แข็งแล้วขนเหมือนผู้ชาย คราวนี้สิ่งที่จะช่วยได้นั้นแว็กซ์ก็ไม่มีตังค์หนูแว็กซ์ไม่เป็นคือเด็กมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคุณน้าเนี่ยสงสารเห็นว่าแบบมันน่าจะกำจัดได้นะเราเป็นทำงานอยู่สายการบินหนึ่งนะคะเขาก็แนะนำเจ้าเครื่องนี้ให้เราแล้วแม่เราก็ซื้อให้ นะคะตอนเราไปอยู่มหาลัยก็เลยแบบ ใช้ได้ใช้ดีใช้ทนใช้นานแล้วก็แบบถ้ายังไม่มีตังไปเลเซอร์อะไรเงี้ยนะคะสว่าตัวเนี้ยก็ เป็นอะไรที่คุ้มค่าคืออยู่ทนอยู่นานมันกำจัดส่วนอื่นได้นะคะมันไม่ได้กำจัดได้ส่วนเดียวนะคะโอเคดังนั้นก็ใครอยากตามๆก็ไปดูตามห้างรู้สึกยังมีอยู่นะคะ Emjoi โอเคค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ คนอื่นกำจัดขนกันยังไงคะลองคอมเมนต์มาข้างใต้นิดนึงว่าตอนนี้กำลังแว็กซ์ถอนโกนหรือเลเซอร์ ส่วนตัวซังทำมาหลายวิธีแล้วนะคะแต่วิธีเนี้ยสำหรับซังค่อนข้าง work ตรงที่ไม่ต้องเอาเวลาแบบ ไปเสียที่ร้านแล้วก็โอเค ขนกลับมาช้าอะไรเงี้ยอันนี้คือเหตุผลของเรานะของคนอื่นทำวิธีไหนเพราะอะไรการลองเม้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาข้างล่างนะคะและอย่าลืมนะคะเราจะสวยไปด้วยกันในแบบที่เราอยากเป็นค่ะโอเควันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย